ในจำนวน แปดหมื่น ล้านคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ซึ่งเคยได้สร้างอะไรไว้กับโลกมากมาย มีอัจฉริยะของโลกเกิดขึ้นมานับไม่ถ้วนในสาขาต่างๆ ทั้งวิทยาศาสตร์ ศิลปะ ดนตรี กีฬา แต่สุดยอดอภิมหาอัจฉริยะที่น่ากล่าวถึงมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกคือ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ และยังได้รับคัดเลือกจากนิตยสารไทม์ให้เป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลต่อโลกมากที่สุดแห่งศตวรรษ และเขาเคยได้รับเชิญไปเป็นประธานาธิบดีแห่งประเทศอิสราเอลเมื่อปี คศหนึ่งเก้าห้าสอง แต่เขาก็ปฏิเสธ ไอน์สไตน์เป็นชาวเยอรมันเชื้อสายยิว เกิดเมื่อปี คศหนึ่งแปดเจ็ดเก้า เมื่อตอนยังเด็กเขามีบุคลิกที่เงียบขรึม ไม่พูดและขี้อาย พ่อแม่ของเขานั้นกังวลมากจึงพาไปหาหมอ แต่ผลตรวจก็ออกมาว่าเขาปกติดี ประโยคแรกที่ไอน์สไตน์เริ่มพูดได้เมื่อตอนเขาอายุเพียง สามถึงสี่ ขวบ เขาพูดไว้ว่า ซุปร้อนเกินไป เมื่อพ่อแม่ของเขาได้ยินนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมาก เมื่อตอนยังเด็ก ไอน์สไตน์ให้ความสนใจในเรื่องของไฟฟ้าเป็นอย่างมาก เขาคอยถามลุงและพ่อของเขาอยู่เสมอในทุกๆเรื่องที่เขาสงสัย นอกจากไฟฟ้าแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เขาให้ความสนใจไม่แพ้กันก็คือเรื่องของเข็มทิศที่คุณพ่อเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด เขาชื่นชอบในเข็มทิศอันนั้นมาก และมีความสงสัยว่าในเข็มทิศนั้นมีพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น ซึ่งทำให้เข็มทิศนั้นทำงาน เมื่อโตขึ้นไอน์สไตน์ได้รับยกย่องในเรื่องของการเป็นผู้ให้กำเนิดทฤษฎีโฟโตอิเล็กทริก และทฤษฎีสัมพัทธภาพอันลือลั่น แต่คุณรู้อะไรไหมครับว่าทฤษฎีที่ได้รางวัลโนเบลนั้น คือทฤษฎีโฟโตอิเล็กทริกนะครับ แต่ทฤษฎีสัมพัทธภาพที่กล่าวมานั้นไม่ได้รับรางวัลโนเบล เพียงเพราะว่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิไม่เข้าใจในทฤษฎีของเขา และส่วนใหญ่มีความเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้ และไม่แน่ใจว่าทฤษฎีนี้จะมีประโยชน์ยังไงกับวิทยาศาสตร์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์มีสมาธิและโฟกัสที่สูงมากๆ ครั้งหนึ่งขณะที่เขากำลังคิดสูตรทางฟิสิกส์อยู่ ก็ได้เกิดเสียงระเบิดอย่างรุนแรงจากภายนอก เพื่อนๆนักวิทยาศาสตร์ของเขาพากันขวัญเสียและวิ่งหนี ในขณะที่ไอน์สไตน์นั้นบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย คุณจำเรื่องสภาวะไร้ตัวตนที่ผมเคยพูดได้ไหมครับ มันคือแบบนี้เลย บางครั้งขณะที่เขากำลังสอนนักศึกษาอยู่หน้าชั้นเรียน จู่ๆก็หยุดสอนแล้วยืนคิดอยู่คนเดียวเป็นเวลานานจนลืมนักศึกษาไปเลย การโฟกัสในระดับสูงของเขาทำให้เขาลืมเกือบทุกสิ่งทุกอย่างไปชั่วขณะ ครั้งหนึ่งเขาเดินออกจากบ้านเพื่อไปประชุมครั้งสำคัญ แต่เขากลับหลงทาง เพราะเขาลืมทุกอย่าง ลืมแบบลืมไปเลย อาจเหมือนคนสติไม่ดีเป็นอัลไซเมอร์ แต่สำหรับไอน์สไตน์นั้นไม่ใช่ โชคยังดีครับที่เขาจดเบอร์ภรรยาของเขาไว้ แล้วโทรกลับมาถามภรรยาของเขาว่า เอลซ่า ผมอยู่ที่ไหน และผมกำลังจะไปที่ไหน การตั้งสมาธิจดจ่อกับปัญหาเพียงอย่างเดียวคือพลังที่ทำให้ไอน์สไตน์เหนือกว่าทุกคน เขาเองเคยพูดไว้ว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ฉลาดอะไรมากนัก เพียงแต่คิดปัญหาได้นานกว่าก็เท่านั้น และเพราะการมีสมาธิที่สูงนี่เองทำให้ภรรยาคนแรกของเขา มิเลว่า รู้สึกน้อยใจและขอหย่าร้างโดยใช้เหตุผลว่า ไอน์สไตน์นั้นหมกมุ่นกับความคิดและการค้นคว้ามากเกินไป จนหลายครั้งลืมไปเลยว่ามีเธอนั้นอยู่ในบ้าน แต่ไอน์สไตน์ก็รู้สึกอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับภรรยาคนแรกของเขา และเมื่อเขาได้เงินรางวัลก้อนโตจากรางวัลโนเบล เขาได้ยกเงินรางวัลทั้งหมดนี้ให้กับภรรยาคนแรกของเขาทั้งหมด พร้อมกับเขียนโน้ตไว้ว่า เขาพยายามมาตลอดที่จะแสดงความรักในรูปแบบของเขา แต่ไม่ใช่แบบที่คุณต้องการ ในขณะที่เขามีชื่อเสียงอย่างมากหลายบ้านนำรูปของเขาไปติดบนผนัง รัฐบาลแห่งอิสราเอลนำภาพของเขาไปพิมพ์ลงบนธนบัตร เขาต้องคอยหลบหลีกนักข่าวและช่างภาพที่คอยมาสัมภาษณ์เขาอยู่เสมอ เพราะจริงๆแล้วไอน์สไตน์นั้นเป็นคนที่รักสันโดษมาก และไม่ชอบความวุ่นวาย มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเกิดรู้สึกรำคาญมาก จึงแลบลิ้นเยาะเย้ยปนทะเล้นใส่ช่างภาพคนหนึ่งไป ซึ่งภาพนั้นได้ออกไปสู่สายตาของชาวโลก จนกลายเป็นวัฒนธรรมหนึ่งของอเมริกันในยุคหนึ่งเลยทีเดียว ไอน์สไตน์นั้นเป็นคนที่สมถะมาก ไม่ยึดติดกับชื่อเสียงหรือเงินทอง หรือแม้กระทั่งภาพลักษณ์ ครั้งหนึ่งเขาเคยได้รับเชิญไปเป็นศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งพร้อมกับค่าตอบแทนที่สูงมากๆ แต่เขากลับเลือกที่จะอยู่มหาลัยเล็กๆแถวบ้านของเขา ซึ่งมีเงินเดือนเท่ากับภารโรงเท่านั้น ภายในตู้เสื้อผ้าของเขามีแต่ชุดที่เหมือนกันทั้งหมด เพราะเขาไม่ต้องการเสียเวลากับการคิดว่าวันนี้จะใส่ชุดไหนดี กฎของนิวตันก่อให้เกิดคลื่นลูกที่สอง เปลี่ยนแปลงโลกถึงขนาดปฏิวัติอุตสาหกรรม และเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทฤษฎีของไอน์สไตน์ก็ก่อให้เกิดคลื่นลูกที่สาม และเกิดการปฏิวัติเทคโนโลยี มีการพัฒนาด้านคอมพิวเตอร์ การสื่อสารโทรคมนาคมอย่างมหาศาล เครื่องเล่น ดี วี ดี ระบบ จี พี เอส ไมโครเวฟ แสงเลเซอร์ จอภาพโทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ และอีกมากมาย จะเห็นได้ว่าเครื่องอำนวยความสะดวกที่มนุษย์เราใช้อยู่ในปัจจุบันนั้น ล้วนแล้วแต่พัฒนามาจากพื้นฐานทางทฤษฎีของไอน์สไตน์ทั้งนั้น ซึ่งส่วนตัวผมนั้นคิดว่าคงต้องขอบคุณไอน์สไตน์มากนะครับที่ทำให้ทุกคนมีความสะดวกสบายได้มากขนาดนี้ แต่ก็มีมนุษย์อีกพวกหนึ่งนะครับที่นำทฤษฎีนี้ไปพัฒนาสร้างอาวุธทำลายล้างสูงอย่างระเบิดปรมาณู และนำไปทดลองใช้ที่เมืองฮิโรชิมาเป็นครั้งแรก นับแต่วันนั้นโลกต้องตะลึงในอานุภาพของมันด้วยมวลสารเพียง ศูนย์จุดเจ็ด กรัม สลายตัวภายใน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาที ซึ่งให้พลังงานได้มากขนาดทำลายเมืองทั้งเมืองราบไปในพริบตา เหตุการณ์นั้นทำให้ไอน์สไตน์รู้สึกผิดมากๆ และเป็นตราบาปอย่างใหญ่หลวง ทนทุกข์ทรมานกับความรู้สึกนี้ตลอดชีวิต แต่เขาก็ได้ตระหนักถึงอนาคต และเคยกล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าจินตนาการไม่ออกเลยว่าอาวุธที่จะใช้ต่อสู้กันในสงครามโลกครั้งที่สามนั้นคืออะไร แต่ที่แน่ๆในสงครามโลกครั้งที่สี่ มนุษย์จะต่อสู้กันด้วยท่อนไม้และก้อนหิน หลังจากอายุ ยี่สิบหก ปีที่เขาคิดทฤษฎีสัมพัทธภาพได้ ในช่วงระหว่างนั้นเขาก็คิดอะไรไม่ออกเลย เพราะว่าเขาสูญเสียพลังงานไปกับตำแหน่งศาสตราจารย์ มีปัญหาการหย่าร้างกับภรรยา ลูกชายคนเล็กของเขามีอาการทางจิต และลูกสาวคนโตของเขานั้นหายสาบสูญไป ภรรยาทั้งสองก็เสียชีวิต น้องสาวที่เขารักมากก็เสียชีวิต เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับจนต้องหนีการตามล่าของฮิตเลอร์และ เอฟ บี ไอ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นั้นเป็นคนที่ไม่กลัวตาย เขาเคยเขียนไว้ว่าการกลัวตายคือความกลัวที่ไม่มีเหตุผลที่สุดในบรรดาความกลัวทั้งหมด แม้แต่ในขณะที่เขาป่วยเขาก็ไม่ต้องการหมอด้วยซ้ำ เขาเขียนพินัยกรรมเตรียมตัวไว้ก่อนเสียชีวิตถึง ห้า ปี และในวันที่เขาเสียชีวิตนั้นนางพยาบาลที่เฝ้าอยู่เล่าว่าเขามีสติมาก และได้พยายามพูดอะไรออกมา สองสามคำ แต่เป็นภาษาเยอรมัน ซึ่งพยาบาลคนนั้นเขาฟังไม่ออก พร้อมทิ้งเศษกระดาษแผ่นหนึ่งที่เต็มไปด้วยการคำนวณ เรื่องการรวมแรงในจักรวาลไว้ข้างๆเตียง เขาเสียชีวิตเมื่อปีคศหนึ่งเก้าห้าห้า ด้วยอายุ เจ็ดสิบหก ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ที่โรงแรมอิมพีเรียลในกรุงโตเกียว ไอน์สไตน์นั้นได้เขียนทฤษฎีแห่งความสุขไว้ในเศษกระดาษแผ่นหนึ่ง ซึ่งเขาได้ให้กระดาษแผ่นนี้ไว้กับเด็กเสิร์ฟที่มาให้บริการเขา พร้อมพูดกับสาวคนนั้นว่า ถ้าคุณโชคดี กระดาษแผ่นนี้จะมีค่ามากๆ แล้วก็จริงอย่างที่เขาพูดครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด กระดาษแผ่นนั้นที่เขียนเรื่องทฤษฎีแห่งความสุข ได้ถูกนำมาประมูล ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดห้าหก ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ ห้าสิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียว อีกหนึ่งการประมูลที่ไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือจดหมายลายมือ ที่ไอน์สไตน์นั้นเขียนสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี square ถูกประมูลไปด้วยราคาทั้งสิ้น หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ สามสิบเจ็ดจุดหก ล้านบาท ตลอดระยะเวลาชีวิตของเขานั้น เขาพยายามรวมแรงพื้นฐานในธรรมชาติที่มีอยู่ด้วยกัน สี่ ชนิดเข้าไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นคือแรงโน้มถ่วง แรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์ชนิดอ่อน และแรงนิวเคลียร์ชนิดเข้ม โดยเรียกทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีแห่งสรรพสิ่ง ถ้าไอน์สไตน์ทำสำเร็จเมื่อไหร่ ความลับของจักรวาลนี้จะถูกเปิดเผยมากกว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพหลายเท่านัก การเหาะเหินเดินอากาศและการหายตัวจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ไปเลย ฟังมาถึงตอนนี้รู้สึกว่าอภิมหาอัจฉริยะท่านนี้สุดยอดมากเลยใช่ไหมครับ ผมเองก็ชื่นชอบในตัวเขามากๆเหมือนกัน และเคยได้ยินมาว่ามีการเก็บสมองของไอน์สไตน์เอาไว้ เพื่อรอวิทยาการที่ก้าวหน้ามากกว่านี้ และดึงศักยภาพของสมองของไอน์สไตน์กลับมาใช้อีกครั้ง ซึ่งสมองของไอน์สไตน์นั้นแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างมาก เนื่องจากว่าสมองซีกซ้ายและสมองซีกขวาของเขาแทบจะเป็นก้อนเดียวกันเลย นั่นหมายความว่าไอน์สไตน์สามารถจินตนาการและคำนวณไปพร้อมๆกันได้ครับ ก่อนไปฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมหมั่นขัดเกลาสมอง เหลาสติปัญญาของท่านอยู่เสมอนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเนื้อหาดีๆในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ มีเพียงสองสิ่งเท่านั้นที่หาจุดสิ้นสุดไม่ได้ คือจักรวาลกับความโง่เขลาของมนุษย์ แต่ผมยังไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของจักรวาลเท่าไหร่นัก